โอ้เพลงหรรษามากลิขสิทธิ์แดกไหมเนี่ยโอเคปิดเสียงสักครู่หนึ่งนะฮะโอเคนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ใน <laughs> ลิ้นพันเราอยู่ใน Work Together นะฮะเป็น map ที่ค่อนข้างจะ underrated พอสมควรนะเป็น map ที่ดีแต่ว่ามันค่อนข้างจะมี bug เยอะนิดหนึ่งอะนะมันคือ Work at Pizza Place แต่ว่าคุณอยู่ในร้านสะดวกซื้อนะฮะแล้วคุณอยู่ในร้านสะดวกซื้อเกาหลีด้วยนะก็เราจะมาลองเล่นให้ดูในวันนี้เลยนะก็อย่างแรกเลยผมหาปุ่มปิดเพลงสักครู่นะเมื่อกี้เพลงอย่างดังอะเสียงปิดไปละโอเคฮะก็มาเริ่มกันเลยนะนี่คือร้านสะดวกซื้อของเรานั่นเองนะ GS25 หน้าที่ของเราคือการทำงานในนี้แล้วก็เก็บเงินไปทำบ้านแต่งบ้านตามสูตร Work at Pizza Place นะฮะก็ถามว่าผมรู้ได้ไงว่ามันเป็นร้านเกาหลีนะฮะก็คือ ถ้าเกิดคุณเดินดีๆนะฮะมาเดินหลังร้านแถวๆเนี้ย มันจะมีวิทยุให้คุณเปิดฟังอยู่นะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะนี่ มันเปิดได้สมาร์ทโฟนนะฮะฟังเพลง GS25 Song
팝 GS25에서 가장 싸게.
โอเคชัดเจนนะฮะเอาเป็นว่าไปทำงานกันดีกว่านะเราไม่สามารถทำงานได้ทันทีนะฮะเราต้องไปทำการเลือกหน้าที่ของเราก่อนในตรง หน้าร้านนะฮะแล้วเกมนี้แหลกอยู่เนี่ยแล้วมันจะมีแบบว่าลูกค้าแบบว่าสกปรกแบบนี้ด้วยนะ <laughs> ลูกค้าสกปรกเราต้องเตะเขาออกไปนะไม่งั้นเขาจะพังร้านเราแบบว่าโยนเข้าของมั่วซั่วนะและเขาไปไม่หยุดเลยอ่ะผมจะเตะเขายังไงวะเนี่ยสักครู่หนึ่งนะฮะคุณลูกค้าคุณลูกค้า <laughs> คุณลูกค้าแป๊บนึงเตะออกไปได้ไหมเนี่ยโอ้มันวิ่งเร็วมากเลยมันไม่หยุดเลยโอเคเตะไปแล้วเรียบร้อยกว่าจะเตะได้เพื่อนไม่สนกันเลยเหรอมัวแต่แบบ ทำงานแคชเชียร์กันโอเคฮะเราสามารถเลือกงานนี้ได้มันก็จะมีงานอยู่ประมาณ5งานด้วยกันในแมปนี้นะฮะโดยอาชีพแรกนะฮะผมจะเลือกเป็นตัวของ restock ก่อนแล้วกันนะเป็นอาชีพที่ทำยากเกือบที่สุดแล้วในเกมนี้นะฮะก็อย่างแรกเลยเราต้องดูก่อนว่าชั้นไหนมันว่างนะเราแบบดูก่อนว่าชั้นไหนลูกค้าแบบว่าซื้อเยอะหรือเปล่าอันนี้นะฮะ snack มันจะขึ้นอยู่ข้างบนนะเป็นหลอดถ้าเกิดหลอดมันน้อยนะฮะแสดงว่าของในชั้นเนี่ยมันเริ่มน้อยแล้วเราต้องการขนมใช่ไหมเราก็ต้องเดินมาหลังร้านแบบนี้นะเนี่ยเดินมาหลังร้านแล้วก็หาชั้นขนมดูตรงป้ายอย่างนี้นะ หวัดดีมันอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อแล้วดูพื้นได้นี่หว่าผมลืมไปเนี่ยดูจากพื้นก็ได้ไม่ได้ไปดูป้ายนะอันนี้คือ snack นะอย่างเราก็ต้อง หยิบไอ้นี่มานะแล้วก็กด put in เข้าไป นี่เราก็จะได้มาตรงแบบนี้แล้วนะแล้วก็ต้องไป restock เข้าไปนะเนี่ยหาชั้นที่เราดูมาเมื่อกี้แล้วก็ display เรียบร้อยฮะแล้วก็ทำการ restock เรียบร้อยนะแล้วก็ได้ แบตด้วยนี่ฮะอันนี้ก็คืออาชีพ restock นะโอเคไปเช็คของก่อนว่าชั้นไหนขาดของบ้างชั้นนี้นะฮะinstant rice อะไรนะข้าวสำเร็จรูปอ่ะเกาหลีเขามีแบบนี้ด้วยเหรอเป็นแบบข้าวสำเร็จรูปไม่ใช่มาม่านะฮะไม่ใช่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตัวนี้คือข้าวสำเร็จรูปนะ ก็ เราต้องหาก่อนอันไหนคือข้าวสำเร็จรูป โอเค อันนี้ใช่ไหม put in แล้วก็ไปใส่ชั้นกันนะฮะ คลิปนี้จะสั้นๆหน่อยนะ เพราะว่าผมรีบ เอาละอันนี้ใช่ไหม instant rice ใส่เข้าไป โอเคฮะ เรียบร้อย อาชีพต่อมานะฮะ นั่นก็คืออาชีพ แคชเชียร์แล้วกันนะ ตอนนี้เราเป็นแคชเชียร์นะ เราก็ต้องไปรับลูกค้ากัน ซึ่งตรงนี้มันค่อนข้างที่จะ แออัดพอสมควรนะ คือคนเขาเต็มเต็มหน้าที่หมดแล้ว โอเค ผมสามารถทำนี้ได้สวัสดีลูกค้าครับ โอเค สแกน ซื้อเลยเนี่ยทำไมมันใหญ่จังเนี่ย โอเคเขาอยากได้ credit card โอเค ให้ไป เรียบร้อยฮะ ลูกค้าก็ไปแล้ว เพื่อนแย่งงานว่ะไปดีกว่า เพื่อนคนไทยด้วยเนี่ย ผมไม่อธิบายเยอะ เพราะว่า คนมันเต็มแล้วผมไม่สามารถทำได้ แล้วก็อาชีพต่อมานะฮะนั่นก็คืออาชีพ cleaner นะแล้วก็ต้องทำความสะอาดร้านนั่นเองนะ โดยวิธีต่างๆ ซึ่งเราจะมีอุปกรณ์ทั้ง 3 อันเลยนะ ถือว่าเป็นอาชีพที่ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ ก็เนี่ยเรามีผ้านะฮะ เรามีอะไรเนี่ย ม็อบนะฮะ แล้วก็มีไม้กวาดนะ ผ้านี่คือไม่ได้ใช้เช็ดกระจกนะฮะ ผ้านี่คือเอาไว้เช็ดพวก ขยะในร้านนะฮะ ที่เป็นแบบว่าของเปียกอะไรประมาณนี้นะ ต้องใช้ผ้าเช็ด แต่ว่าเป็นของเปียกที่แบบไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น ของเปียกเหมือนกัน แต่ว่าสำหรับของเปียกที่มันใหญ่ขึ้นนะ แล้วก็อันนี้สำหรับของแห้งมั้ง ผมไม่รู้เหมือนกัน ผมจำไม่ได้ แต่ว่าไปดีกว่านะ อันนี้คือเศษขวด โอเค ใช้ไม้กวาดกวาดไป เรียบร้อยสะอาดแล้ว แล้วก็ไปที่อื่นกัน อันนี้เป็นไอติมใช่ไหมเราก็ต้องใช้นี้ ใช้ไม้ม็อบเรียบร้อย แล้วก็ถ้าเกิดเป็นของโอ้ได้ใบเช็คมานะฮะ เป็นงานพาร์ทไทม์นะ เราทำงานเยอะแล้วก็ได้เงินเยอะประมาณนั้น ผ้าจะใช้สำหรับพวกเช็ดมาม่าพวกนี้นะ เนี่ยมันจะเป็นของเปียกขนาดเล็กนะ ก็สามารถใช้ผ้านี้ถูไปได้นะ มันควรจะเรียกว่าของเปียกที่มันอยู่บนโต๊ะมากกว่านะ เอาจริงนะ เนี่ยเรียบร้อยฮะ สะอาดเลย แต่ว่าลูกค้าในร้านนี้ค่อนข้างจังไรนะฮะ คือแบบเราทำความสะอาดไปประมาณวิหนึ่งนะฮะ มัน drop ขยะมาใหม่อีกแล้ว เอาล่ะ เราไปทำอาชีพอื่นดีกว่านะ ไปทำอาชีพเดลิเวอรี่กันดีกว่า มันมีแค่4อาชีพนะ คลิปนี้ก็เลยจะค่อนข้างสั้นหน่อย ก็มากันนะฮะ อาชีพ Delivery Delivery ก็แล้วก็จะมีกุญแจรถมานะ เราก็ต้องไปหลังร้านเมื่อกี้ที่เราเดินไปตอนต้นคลิปนะ ก่อนที่เราจะออกรถนะฮะ ขอฟังเพลงหน่อย ขอเพลงลิขสิทธิ์หนึ่งเพลง เปิดมา
GS25에서 가장 싸게 살 수 있는
ลิขสิทธิ์ โอเค ซึ่งเกมนี้ก็ยังกลัวลิขสิทธิ์อยู่นะ คือแบบไม่ได้เอาเพลงเข้ามา 100%มันยังแบบเปิดเพลงแค่ประมาณ 30 วิประมาณนั้นนะฮะ โอเค แล้วก็ไปเข้ารถบรรทุกเรากันนะ มันก็จะมีรถบรรทุกให้เราเลือกเลย แล้วก็เข้าไป แล้วก็ขับไปนะฮะ ซึ่งเมืองนี้จะค่อนข้างใหญ่มากนะ แต่ว่า เป้าหมายของรถบรรทุกเราเนี่ย มีแค่เป้าหมายเดียวนะฮะ ก็คือไปที่คลังนะฮะ แล้วก็ไปเอาของมานั่นเองนะ คลังก็อยู่ใกล้ๆเลย ก็เนี่ย ขึ้นมาอย่างนี้นะ ผมจะสอนวิธีทำรถบรรทุกนะ เพราะว่าผมผ่านประสบการณ์มาค่อนข้างเยอะสำหรับรถบรรทุกนะ โอเคมา อันนี้คันของเพื่อนนะเรามาจอดตรงนี้แล้วกันนะ โอเคมาจอดนะฮะอย่างแรกเลยเราต้องเปิดท้ายก่อนนะถ้าเกิดเราไม่เปิดท้ายแล้วเราไปข้างในนี้แล้วเราไปทำของนะฮะเราจะบั๊กทันทีนะโอเคฮะเราก็ spawn มาเลยนะอันนี้จะเป็นรถเข็นนะฮะแล้วก็ต้องหยิบมาแล้วก็มาตรงนี้นะ แล้วสามารถดูได้ว่าของอะไรขาดตอนนี้นะตอนนี้ก็ดูตามหลอดนะฮะคุกกี้ขาดอยู่นะแล้วก็ต้องกดคุกกี้มา โอเคช่างมันแล้วกันนะเพื่อนกดให้แล้วก็เดี๋ยวผมกดตรงกล่องนะฮะเพื่อเอากล่องมาใส่ตรง ที่เขียนแบบนี้นะนี่ใส่มาเต็มแล้วแล้วก็เอาที่เข็นนะฮะไปใส่หลังรถบรรทุกคือถ้าเกิดเราเข็นไอ้ที่เข็นนี้อยู่นะฮะเราจะไม่สามารถเปิดท้ายรถได้ถ้าเกิดเราแบบไม่เปิดท้ายรถก่อนเราจะบั๊กทันทีนะ เรียบร้อยรถเข็นอันแรกเข้าไปแล้วเราสามารถจุได้2รถเข็นแล้วก็จะใช้2รถเข็นไปเลยเนี่ยระยะเก็บค่อนข้างไกลนะ โอเคมาเก็บมาเก็บ แล้วก็เก็บโอเคเต็มแล้วไปกลับกันเอาไปเข้าหลังรถบรรทุกนะเก็บเป็นว่าปิดฝาหลังรถบรรทุกกันนะฮะแล้วก็กลับบ้านนะถือกุญแจกลับบ้านกันไม่ใช่บ้านสิมันเป็นแค่ร้านสะดวกซื้อ โอเคมากลับกัน ฟิวลงเนินมาแบบ 300% นะฮะผ่าไฟแดงทุกโค้งนะอันนี้ก็คือวิธีการขับรถที่ถูกต้องในเกาหลีแล้วก็ ให้มาใกล้ๆตรงนี้นะเพื่อ drop สินค้าลงไปก็เนี่ยมาใกล้ๆแล้วก็มาข้างหลังนี้ Open drop เข้าไป ซึ่งการ drop มันจะแปลกๆหน่อยก็คือเนี่ย <laughs> drop มาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคิดว่ามัน despawn ใช่ไหมแบบว่าหายไปเลยแต่ว่าไม่ใช่นะฮะมันเข้าร้านไปแล้วแล้วก็ปิดฝาหลังรถแล้วก็ ไปเอาของใหม่นี่คือ Delivery นะฮะเป็นอาชีพที่ค่อนข้างสบายแต่แคชเชียร์สบายสุดนะฮะ มันไม่สบายหรอกนะ Delivery เนี่ยถ้าเกิดคุณเล่นไปนานๆคุณจะพบกับบั๊กนะฮะถ้าเกิดเราหยิบรถเข็นเมื่อกี้มาใช่ไหมเนี่ยรถเข็นนี้นะถ้าเกิดเราหยิบมาแล้วเรากดออกตรงขวาล่างนะฮะ มันจะไม่ออกให้นะ เนี่ยคือ เรายังถือรถเข็นอยู่แต่ว่าเราสามารถวิ่งด้วย speed คนปกติได้แต่ว่า รถเข็นแล้วก็ยังจะสามารถ หยิบของขึ้นมาได้นะฮะนี่คือบั๊กอย่างแรกนะแล้วถ้าเกิดเราไม่เปิดท้ายรถเนี่ย เราก็จะไม่สามารถเปิดได้เลยนะตลอดกาลถ้าเกิดเรายังถือไอ้รถเข็นนี้อยู่ซึ่งมันก็จะติดเรากับเราต่อไปแบบนี้นะ โอเคเพื่อนเราขอโหลดเข้าไปหน่อยโอเคขอบคุณเพื่อนเราแบบ <laughs> เราติดบั๊กอยู่โอเคเพื่อนเปิดให้เราแล้วประมาณนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะขับรถไปสำรวจบ้านดีกว่านะไปสำรวจแมปกันดีกว่านะก็ไป ซึ่งวิธีที่จะกลับบ้านได้นะบ้านเราค่อนข้างไกลเพราะฉะนั้นเราก็จะ ขโมยรถบริษัทนะฮะกลับบ้านกัน มันทำอะไรกันวะเนี่ยแคชเชียร์ทำอะไรเนี่ยลูกค้าโกรธหนีไปแล้วเนี่ย โอเคกลับบ้านกันดีกว่านี่ Home Zone Town ไป โอ้ยทำไมติดเนี่ย ต้องเดินเหรอ โอ้ต้องเดินให้เลือกบ้านเหรอ เลือกบ้านใช่ไหมโอเคมา โอเคโอเคโอเคไม่ฟัง <laughs> ไม่ฟังอะไรเลย โอ้ อันนี้เป็น บ้านเหรอพูลัม ฟอร์นิเจอร์ store อ๋อ เป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ แน่ใจใช่ไหมว่านี่เฟอร์นิเจอร์อะทำไมเฟอร์นิเจอร์มันมีวะหน้ากากอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย <laughs> ผิดร้านแล้วมั้ง ไหนเข้ามาดูหน่อย map ดีเนี่ย ดูดูเดี๋ยวมันมีแบบแอนิเมชันเปิดประตูด้วย มี hair salon นะฮะ ผมเท่อยู่แล้วไม่ไป hair salon หรอก เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันบอกว่า my convenience store ไม่ใช่โซนบ้านเหรอ แต่ว่าเป็นโซนร้านของเราเองเหรอ ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าผมไม่เรียนรู้แล้วกันนะ <laughs> ผมกะจะมาสำรวจอย่างเดียวเลย อันนี้มีรถขายด้วย ซื้อได้ไหมอู้1,800 1,800วอนถูกจัง ซื้อหน่อย ถาวรไหมไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าใช้ดีกว่า โอเค vehicle ซื้อมาไลท์นะฮะ ผมรู้สึกลางไม่ดีเลยเวลาที่ผมขับรถแล้วแบบกลายเป็นปุ่มกลมๆแบบเนี้ย มันแบบมันค่อนข้าง sensitive นะปุ่มพวกนี้เนี่ย มันจะทำให้เราขับรถยากมากเลย เนี่ย <laughs> ผมแบบยังไม่ทันทำอะไรเลย มันก็เลี้ยวแบบเลี้ยวไปบางกอกแล้วนะ อันนี้คือ Lucky Roulette ลองลงมาหน่อยซิโอเคมา ขับไม่ยากมากนะ ก็ถือว่า balance อยู่ อันนั้นคืออะไรเอ่ย Lucky Roulette โอเค กด Roulette ไม่มี ticket ช่างมันแล้วกัน อ๋อ น่าจะเป็นร้านส่วนตัวนะฮะ ดูจากสภาพไว้เนี่ย อันนี้ก็เป็นของคนอื่นเขานะสวัสดีเพื่อน เพื่อนมาทำอะไรกันอะ online dating เหรอ <laughs> online dating กันเหรอ โอเค อ๋อ มันเป็นการแต่งร้านให้แบบมากดไลค์ได้เฉยโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ เป็น map ที่คุณภาพมากนะเนี่ย คุณจะสังเกตได้จากความใหญ่ของ map มันนะ คือแบบกราฟิกก็ดีนะ ถ้าเกิดผมเปิดมากกว่านี้นะ แต่นี่ผมเปิดต่ำเพราะว่ามันจะระเบิดเครื่องผมเอา เนี่ย ถ้าเกิดผมเปิดเยอะเนี่ยกราฟิกสวยนะ ก็ถือว่าเป็น map ที่น่าเล่นนะฮะ ถ้าเกิดใครแบบว่าว่างๆ เบื่อแบบว่า map อื่นใน Roblox แบบว่า อยากได้ map ที่แบบมันมีอะไรให้ทำเยอะๆ แล้วก็ กึ่งกึ่งฟาร์มเนี่ย มันไม่ได้ฟาร์มยากแต่มันก็กึ่งกึ่งฟาร์มอยู่เนี่ย ก็สามารถมาลองแบบนี้ได้นะฮะ เป็น map ที่ค่อนข้างสนุกดี แต่ว่า bug อาจจะเยอะหน่อย ถ้าเกิดคุณเล่นไปเรื่อยๆคุณก็จะเจอเองนะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายฮะ